ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ที่เชียงใหม่มันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้น มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับบุกเข้าไปที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งครับแล้วก็พยายามจะเข้าไปฉุดภรรยาของเจ้าของร้านแห่งนี้ ปรากฏว่าสืบสาวเราเรื่องคือเขา แอบสนิทสนมกัน ผ่าน Facebook เนี่ยครับ พยายามจะฉุดนะเป็นวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้เลยครับคือชายคนที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์บนบิ๊กไบค์นะครับ เข้าไปในพื้นที่ตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่ขี่รถมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้ามาในร้านของชำดูนะครับจอดรถก้าวลงมาค่อยๆเดินไปแบบนี้ แล้วก็หลบเข้าไปทางซ้ายมือซ้ายมือคือร้านขายของชำนะครับกล้องมันตามไปไม่เห็นนะฮะ พยายามจะพูดคุยกับคุณหยกวัยสามสิบแปดก็คือคนที่ถูกฉุดตรงนี้ เป็นภรรยาเจ้าของร้านครับ ปรากฏว่าฉุดไปฉุดมายื้อยุดฉุดกระชากกันพักหนึ่ง มีชาวบ้านใกล้เคียงมาช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลน่ะพี่คนที่ถือไม้กวาดเห็นไหม เนี่ยพยายามมาเตือนอ้าวหนุ่มคนนี้ก็พยายามจะเอาอุ้มเลยครับอุ้มเลยฮะโอ้โหนี่และพี่คนนั้นแกก็ดีนะพยายามเข้าไปช่วยเนี่ย เกรงว่าจะถูกทำร้ายร่างกายสิครับแบบนี้เนี่ยฮะอ่ะคุณลุงอีกคนนึงมาข้ามถนนมาแล้วคุณลุงหรือคุณป้าคุณป้าใช่ไหม เนี่ยมาพูดคุยกัน อ่ะพี่ซ้ายมือมาอีกคนนึงครับ แต่ว่าหนุ่มคนนี้ถอยหลังถอยหลังถอยหลังไม่ฟังอ่ะไม่เชื่อ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อบ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยครับ ปรากฏว่าที่สุดแล้วเนี่ยยื้อยุดกันอยู่พักใหญ่สามคนรุมพยายามพูดคุยก็ไม่เป็นผลนะโอ้โหดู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 ฮะดูฮะดูฮะ รถจะล้มอยู่แล้ว ปรากฏว่าหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านครับก็คือคุณวิรัต เป็นสามีของคุณหยกนะ ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ช้างเผือกครับ คุณวิรัตบอกว่าไอ้ตัวผมเนี่ยอยู่กินฉันสามีภรรยากับคุณหยกแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนไง อยู่มาสิบปีแล้ว ต่างคนต่างมีลูกติดกันแบบนี้นะครับ
ลงส่งมาเยาะเย้ยให้ดู
เออลง
ก่อนเกิดเหตุ
นะ
ลงลงในเพจเลยลงหน้าเพจของ
ก็จับได้แล้วครับว่าคุณหยกแอบคุยกับชายคนหนึ่งเพราะว่า
ของเมียเขาเนาะอ๋อค่ะ
ไปเห็นข้อความใน Facebook ในแชทนะครับ ภรรยาก็รับสารภาพบอกว่าก็แอบคบหากันมานานร่วมสามเดือน
ก็ผมก็อยากให้
เคยขอร้องให้เลิกเถอะ
ตำรวจช่วยติดตามตัวว่า
เคยรับปากนะ
น้องเขาเป็นตายร้ายดียังไง
แต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้แหละครับ
นะครับก็พ่อแม่ก็เป็นห่วงครับ
ตอนที่พี่วิรัตเนี่ยไปซื้อของที่ตลาดเมืองเชียงใหม่
อันนี้เฟซเมียอ้ายเนาะ
ครับ
ปรากฏว่านายอ่องยุ่นก็คือชายหนุ่มคนนั้นแหละครับ
แม่ก็เป็นห่วงให้ถึงวันนะครับเป็นห่วงลูกผมว่าลูกผมไปเป็นอะไรอะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้นครับ
เดี๋ยวเอาคลิปมาลง ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ไอ เอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ก็มา ฉุดน้องเขาไปอะครับเพิ่งจับได้วันวันที่หนึ่งอะครับวันที่ลอยกระทงอะ
ค่ะ อ๋อ
อ่า ไอ้ที่เขาเป็นกิ๊กกันแล้วส่ง ส่งอันนี้มาในในเฟซของน้องมาหาผมอ่ะ
ค่ะ
มาส่งมาประจานอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
ผมก็เลยรู้ความจริงจากวันนั้นเพราะว่าเขียนถามน้องเขาก็ยอมรับว่ารู้จักกันมาสามเดือนคุยกันมาอย่างเงี้ย
ล่าสุดปรากฏว่า ตำรวจภูธรภาคห้านะครับตามจับกุมตัวนายอ่องยุ่นกับคุณหยกได้แล้วแหละครับที่หางดงเชียงใหม่ นำตัวทั้งสองคนเนี่ย
เขาเห็นว่าเป็นคนชอบเดียวกันอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เดินมาแล้วก็สอบปากคำนะครับ
ครับผม
ก็เลยเกิดความรักก็ยืนยันคือไม่ได้ทำร้ายแต่ทำไปเพราะว่าด้วยความอารมณ์อ๋อแต่เขาไปเอาตัวมาที่ไหนอะคะจากที่ไหนมา
อ่องยุ่นเปิดใจบอกว่าผมคบหากันมานานกว่าแปดเดือนแล้วด้วยกันครับ แล้วก็เล่าต่อบอกว่าคุณหยกมักจะบ่นให้ฟัง
ที่เพราะว่าเออกำลัง
ว่าสามีชอบทำร้ายร่างกายเธอ
ได้ขู่ไหม
เคยได้ขู่จริงครับเพราะว่าเออผมกลัวเขาทำร้าย
แต่ที่ทนอยู่เพราะว่าสงสาร หลังสามีจับได้ก็ถูกบอกเลิกครับ
โทรศัพท์ตำรวจเขายึดไปหมดเลยตอนนี้
ตอนนั้นอยากเคลียร์
ใครครับ
โทรศัพท์ของน้อง
ปัญหาจึงบุกไปที่บ้านแต่ก็เริ่มมีปาก
มีครับ
อ๋อมีโทรศัพท์คุยหากันอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เสียงกัน ก็เลยต้องพาไปหาที่เงียบๆคุย
เพราะว่า
อ่องยุ่นบอกว่ายืนยันนะผมไม่ได้มีเจตนาทำร้าย
ผมก็ไม่ได้เอาเขาไปทำอะไรนะครับผมก็เออไป
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาส่งข้อความข่มขู่สามีคุณหยกจริงครับ
เข้าผมตอนก่อนผมจะเข้าไปผมก็โทรไปบอกเออจะเข้าไปหานะ
เพราะไม่อยากให้คุณหยกต้องเจ็บตัวอีก ก็กลายเป็นแบบนี้
แล้วก็เออมีทะเลาะวิวาทกันนิดหน่อยในแค่ในโทรศัพท์
หลังจากนี้ตัวเขาเองพร้อมจะพูดคุยกับสามีคุณหยกมันมันไม่ทันละมั้ง
ครับแล้วก็ผมเข้าไปถึงแล้วก็ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรตอนแรกผมเข้าไปนั่งก่อนตัวเอง
รวมถึงยินดีจะดูแลทั้งแม่และก็ลูกของคุณหยกด้วยเนี่ยนะครับ วางแผนจะพาทั้งหมดกลับเมียนมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ
ไปคุยข้างนอก ไปคุยกันใจเย็นๆดีไหม สักแป๊บ
เราคบกันมานานหรือยังคะ
ประมาณแปดเดือนวันที่สองเนี่ยครับ
แต่เดือนวันที่สองเรารู้จักกันยังไงคะ
รู้จักกันผ่าน Facebook ครับ
อ๋อ แล้วผู้หญิงเขาแล้วเราก็รู้ว่าเขามีแฟนแต่เราก็ยังคบ
รู้ครับเพราะว่าผมรักเขามากเลยครับผมไม่เคยทำร้ายเขาครับถ้าเกิดว่าพี่เขาหรือว่าแฟนของตัวเองอะมาตามหาตัวเองตัวเองจะเอายังไงตัวเองจะเลือกใครเขาก็บอกว่าเลือกเธอนี่แหละเขาบอกเงี้ยครับ
แม่บทพระเอกเลย
ประมาณแปดเดือน
คุณหยกบอกว่าคุณอ่องยุ่นไม่ได้ฉุดหรือว่าทำร้ายร่างกาย
วันที่
แต่ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะครับ ขอเวลาคิดและปรึกษาแล้วก็คุยกับสามีก่อน
สรุปแล้วยังไงเราเราเลือกคนไหนเลือกนี้หรือว่าเลือก
แต่เธอบอกว่ายอมรับที่ผ่านมา บอกว่าสามีชอบตบตีทำร้ายร่างกายตัวเองจริงครับมาฟังคุณหยกบ้าง
ไม่ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำร้ายค่ะ
เหรอเขาไม่ได้ทำร้ายเขาเอา
ไม่ได้ ไม่ได้ทำร้ายอะไรสักอย่างเลยค่ะ
เขาพาไปคุยด้วยเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราตกลงเราจะไม่เอาเรื่องเอาราวที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไร ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรค่ะ
แล้วเราไปคุยกันด้วยดี
แล้วเรา
ค่ะ
แล้ว
แล้วตกลงเราจะอยู่กับคนไหนคะ
กลับไปบ้านจะไปคุยกับ
ขอค่ะ กลับไปคิดก่อนนะคะ <chuckles> ยังค่ะยังไม่
ขอไปคิดก่อน
ยังไม่ให้คำตอบ
อ๋อ
ขอไปคุยกับสามีก่อนเนาะ
ค่ะ
แม่นี่
ค่ะ
ได้ครับ
รักหลายเศร้าเลยนะฮะโอ้โหนี่อยู่ระหว่างการ เอ่อเลือกตัดสินใจก่อนว่าหัวใจนั้นอยู่ที่ใครฮะระหว่างอ่องยุ่นกับสามีของเธอขอให้จบลงด้วยดีเลือกตามใจของตัวเองความรู้สึกของตัวเองกันละกันนะครับ
ผมจั๊ด ธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ